สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามทางบ้านโคกค่าย ตำบลไก่ค่ำอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับนั่นมาอีกแล้วพ่อ
ไป ไปลูกไปไป
<laughs> มาหยอกหมู
มักหยอก
วันนี้อยู่กับพ่อยุ่นครับสวัสดีครับพ่อ
หยอด ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เปิดให้พี่ให้น้องเบิ่ง หนึ่งแม่ม่าน
ครับครับ
หนึ่งแม่ม่านกับหนึ่งโคมเนาะครับเนาะ
ครับ
หนึ่งแม่ม่านครับ
สามตัวครับ
สามโต
ครับ
แม่นี่เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วเนี่ย
ลูกตัวที่สองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้อง
ครับ
กับพอนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ผสมไว้อ่าห้าตุลาหกสาม ห้าเดือน
ครับห้าเดือนกว่า
ห้าเดือนแล้วพี่น้องสิเข้าหกเดือนแล้วครับ
ครับ
ประกันท้องเนาะพ่อเนาะ
ครับประกันได้ครับ
ประกันท้องเรียบร้อยนะครับลูกตัวที่สองค่าท้องอ๋อบ่เหี่ยวใส่กล่องคักแต่อื้อ
<laughs> เอาใส่กล่องเสยไว้ลูกกู
ได้เครื่องคู่พอดีเหี่ยว
ยอด
<laughs> งัวแม่ม่านเหี่ยวเพิ่นอยากเข้าคอกบ่มีหยังเด้พี่น้องเปิดไว้จักบาทแล้วพ่องัวแม่นี่
ยอดเดี๋ยว ตัวนี้เปิดไว้แปดหมื่นบาทครับ
แปดหมื่นบาทราคาห้องนะครับเนาะ
แปดหมื่นบาทถ้วนครับผม
ท้ายสูงร้อยห้าสิบได้บ่พอ
ครับร้อยห้าสิบได้
ได้ได้เนาะครับเนาะ
ครับได้
เป็นงัว อืมสิว่าจังได๋ฮึไทยกลาง
ครับ
ผสม
ครับไทยกลางผสมมาละครับ
อืมถ้าถ้าเป็นนั่งเงินอำนาจทั้งกระเจ้าสิว่าบามันน้อย
ครับ เป็นบามัน บามันน้อย
หลังเปเลเฟสไปศอกหนึ่งพอดีหลังเพิงขวัญอยู่หม่องนังครับนี่กวนดีได้พี่น้องเมืองที่เด้อ
ครับ ขวัญงาม
โอ้สุดยอดนะครับพี่น้องเห็นแบบนี้อาจสิคิดว่างัวตัวนี้สีเหลืองบ่แม่นเด้อครับงัวตัวแม่นี่สีแดง
สีแดงครับสีแดง
แดงข้าวเปลือกเข้มเนาะพ่อเนาะข้าวเปลือกข้าวเหนียวแบบเข้มๆเลยแต่ว่าแต่ว่าตัวน้อยนี่มันบ่แม่นสีแดง
ครับครับ ครับสีแดงเข้ม ครับ <laughs> สีแดง สีออกไปทั้งเม็ดบะขามสุกแล้ว
ออกไปทั้งบัก บักขามสุกเว้ยกวนดีดีพี่น้อง
ไปลูกไปไป
<laughs> มากวนตะมูโอ้ยสุดยอดนะครับนั่นบอกไปแซ่ดิพี่น้อง
ผู้ละคนปฏิว่าลูกมันบ่แมนเด้อครับ
บ่แม่นพี่แม่เพิ่นอยู่พี่
ครับ
พี่แม่เพิ่นยืนอยู่พี่ <laughs> จักบาทก็พอแปดหมื่นบ่
แปดหมื่นบาทถ้วนครับ
แปดหมื่นบาทถ้วนราคาห้องนะครับเนาะ
ครับราคาห้อง
อ่าโค่น
ต่อรองกันได้
โค่นหางใหญ่พี่น้องโอ้กลมใหญ่โครูเลยครับนมไม่ติงบ่นี่พ่อ
ครับ บ่ครับ
ประกันตอนนี้เนาะพ่อเนาะ
สีเต้าครับผม
อ่าเม็ดบักขาม คือตัวนี้
ครับ
บานตัวนี้เม็ดข้าวเปลือก <laughs> เบิ่งได้พี่น้องโอ้อยู่ข้างกันคนละสีอีหลี
<laughs> ครับ
เฮ็ดให้ตัวนี้มองไปเลยนะครับคลิปหูดำนิดนึงแข้งขางามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ่มีตำหนินะครับแปดหมื่นบาทราคาห้อง
บ่มีตำหนิ ประกันตำหนิทุกอย่าง
ประกันตำหนิประกันทองพร้อม
ครับประกันทอง
แปดหมื่น แปดหมื่นนี่คือราคารวมส่ง
ครับประกัน
ประกันนะ
ประกันราคาแปดหมื่นนี่คือร้อยกิโล
ร้อยกิโล
ครับผม
ส่งฟรี
ครับ
อ่าถ้าอยากได้ถือก็นี่ก็หารถมาเอาเอง
เลยนั่นก็คุยกัน ครับผม
<laughs> ขับรถมาใส่เอานี่ได้ต่ำกว่านี้
ครับได้ต่ำกว่านี้
ได้ต่ำกว่านี้
ครับ
นี่คือตัวที่หนึ่ง
ครับตัวที่แรก
บาดมาเบิ่งตัวกวนๆหมู่พี่น้อง
ครับตัวนี้กวนโมดีไปเอาตัวนี้เขาก่อนครับ
อ่า เอาตัวนี้เขาคอก่อนพ่อ
ครับผม
เอาเขาคอก่อนนะครับเนาะ
จังท่วนเนาะครับเนาะ
ครับจังท่วนจังท่วน
ท่วนในคอกก็ได้
ท่วนในคอก็ได้ราคานะครับโอ้ทายางงามพี่น้องใหญ่ยาวอาดหลาเลยเบิ่งติแหละพี่น้อง
มาลูก อย่ากวนอย่ากวนลูก
ประเภทกวน มาเบิ่งขี้ดื้อพี่น้องบ้านนี้ ขี้ดื้อน้อย
ที่เด็ด ที่เด็ดครับบานนี้
ที่เด็ด ที่เด็ดพอยุ่น
<laughs> ครับ
สุดยอดครับ
ยอด
บ่แม่นสีแดงพี่น้อง เอ
ยอดลูกยอด่
อสีหยังคือพอแบบแบบนี้
สีเม็ดมะขาม
บักขามขั่ว
<laughs> มะขามขัวเลยครับบอนมะขามบอนมะขาม
ขั่วแล้วขั่วจน ขั่วจนสีใหม่เลยเนาะ
บัก ครับมะขามเปียกกับแม่นมะขามขัว
มะขามขั่วจนสีใหม่เลยพี่น้องอ้าวเป็นเดละบาทนี่จามเลย
ครับ จามแล้วเพิ่น
นะครับ อ่าเพิ่นเป็นลูกสาวของพริกแดง
ครับ
ลูกสาวพริกแดงครับแข้งขาได้แม่แต่ว่าสีนี่โอ้ยเป็นดอนซ่อนแห้ง
ครับ
หลังงามครับพี่น้องขวัญอยู่หมองนั่งทับตะโหนกอยู่ตรงกลางขาหนาพอดีพอดีข้อสร้างแบบงามบราห์มันลูกผสมโอ้สุดยอดแห้งยืนสวยอันนี้ท่าย้อนแสงเถอะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจูนยางหาทางนี้ก่อน
ครับ เย็นสวย ครับ
เบิ่งที่ละสีเพิ่นเอ้ยเป็นตอนซ่อนนะครับ พอล่องล่องยันจับแม่เพิ่นยางเข้าหนามันกันนะครับ
มาลูก
นานเบิ่งที่ละพี่น้อง
ยอด
โอ้พ่อจะเปิดผ้าม่านกั้งเลย คนละสีเลย
ครับผม
เพิ่นได้ยักเดือนแล้วลูกเพิ่นนี่
ลูกประมาณสี่เดือนครับสิบกว่ามื้อนี่แหละครับ
สี่เดือนกับสิบกว่ามื้อ
ครับ
นะครับ
บ่ถึงห้าเดือน
บ่ถึงห้าเดือน อ่าใบหลอดเพิ่นมีอยู่
ครับผม
ใบหลอดเพิ่นมีนะครับเนาะ
ครับครับ
ส่วนแม่เพิ่นนี่ได้ลูกจักโตแล้วเนี่ย
ลูกตัวที่สองในท้องเนี่ยละตัวแรกครับ
อ่าตัวนี้ตัวแรกนะครับตัวที่สองคือตัวนี้
ครับ ตัวที่สองผสมไว้แล้ว
ผสม เค เอฟ หกแปด ไปนะพอเนาะ
ครับเพิ่งผสม
สองมีนาที่ผ่านมา
ครับ
ถึงผสมนะครับ แม่เพิ่นนี่ท้ายสูงประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบ โอ้ยขั้นยืนอยู่ผู้เดียวบ่ฮู้ได้ว่าสิส่งลูกงามนี่
ครับผม ครับ นี่ละเธอผู้ขี่ให้ทรงลูกสวย
โอ้ยเธอก็งามอยู่ดอก
ครับ
แต่ว่าลูกสไตล์นี่พี่น้องทางงัวแม่งัวแม่บอกแม่พันธุ์นี่ส่วนมากสิบ่ค่อย บ่ค่อยโดดเด่น
ครับ
นะครับงัวแบบนี้นะครับแต่ว่าเพิ่นสิส่งลูกงามงามเบิ่งที่ละพี่น้องเบิ่งที่ละ
นี่ ครับ สุดยอด
สุดยอดข้อสร้างนะ
การทรงโครงสร้างลูก
ครับ ลำโตยาวเลย นี่เพิ่นใส่ เค เอฟ หกแปด ไปนี่เพิ่นสิเพิ่มเพิ่มขาแม่นบ่บาดนี้
ครับเพิ่มขา
เพิ่มขาเพราะว่าตัวนี้เพิ่นยังได้ขาแม่มาอยู่แต่ว่าสีนี่โอ้
ครับ
หายห่วง
สีหายห่วง
ครับเปิดไปจักบาทพ่อโคมเนี่ย
เปิดไว้แสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้เนาะครับเนาะ
คิดฮอดคิดถึงมาหากัน
โอ้ โอ้สุดยอด
นาคอก
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหลังเปเลดเฟดพี่น้องโอ้หนางามนะครับข้อสร้างเนะเอิกกว้างเป็นบราห์มันแบบได้เลือดสูงมากมาทอมพอนะ
ครับครับได้เลือดสูง
โอ้บ่าวจูน เฮ้อไปในบานดื้อหลายบานนี่
อยู่บ่
อยู่บ่บานหัวเลือดออกเลย
<laughs> เขายังบ่หายดีครับเพิ่ง
เออ
ยังบ่ถึงเดือนเฮ็ดประมาณยี่สิบกว่ามื้อ
เออ เพิ่นเป็นเด้อไผบ่ว่างหันนี่ แผลแตก
กำลังตกเจ็ดเพิ่งกำลังขั้น
กำลังสิโตเกตกำลังขั้นนะครับ
ครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่ ห้าพัน บาท
ครับผม
ราคาห้องเนาะครับเนาะ
ครับราคาห้อง
ราคาห้องวันนี้ถ้าพี่น้องสนใจงัวพอเนี่ยโทรมาหาพอเบอร์ได้ครับเนี่ย
คุย ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
แปดสี่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งเจ็ดหกห้า
ครับพอยุ่นนะครับเนาะ
ครับพอยุ่นผูกไข่
บ้านบ้านโคกค่ายตำบลไก่ค่ำ
ครับ ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้อง
ครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวบ่าวจูนอุ้มขึ้นรถเมื่อบานน้ำดีกว่าไป <laughs>
ครับมีรถรับส่งครับร้อยกิโลเล็กเลยร้อยก็คุยกันในราคา
ร้อย อ่าราคานี่คือ
ราคาย่อมย่ำเขา
ร้อยกิโลส่งฟรี
ย่อมเยา ครับผม
ราคานี่นะครับเนาะพี่น้องท่านใดสนใจมาหาพอเพิ่นครับมาเบิ่งตัวจริงก็ได้พี่น้องโอ้งามกว่าในกล่องแห้งครับตัวจริงนี่
ครับครับ ครับ
แดงจนกำ
งาม
แดงองค์ตรงเลยแดงจนกำพี่น้องสุดยอดครับ
ฉัน
สำหรับคลิปนี้นะครับอ่าเดี๋ยวขอโทษนิดนึงนะพอเนาะ
ครับครับ
แม่นี่ลูกสองในท้องผสมไปแล้วครับ
ครับ
เค เอฟ หกแปด นะครับแล้วก็ลูกที่ยืนอยู่ข้างหน้านี่เป็นลูกของอ่าพริกแดงสี่เดือนกว่านะครับ
ครับ เอ็ด
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทราคาห้องโอ้ใส่ได้ใส่ได้พี่น้องนี่คือโคมหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งในคอครับในคอนั่นแปดหมื่นนะพอเนาะ
ครับ
อ่า
ผสมซีไว้ไว้แล้วหาเดือนกว่าๆแล้ว
ผสมซีไว้ประกันทอง
ครับ
ประกันทองไว้
ประกันท้องแล้ว
อ่าลูกสอง
ครับ ลูกตัวที่สอง
ลูกที่สองแปดหมื่นบาทราคาห้องครับนั่นกันใหญ่ขึ้นกันพี่น้อง
ครับ
นาซีส่งลูกคล้ายๆกันนะพ่อเนาะเพราะว่างัวสองตัวนี้
ครับครับ พอสังเกตผมว่าสังเกตเบิ่งเขาใหญ่ๆนี่อาจจะส่งลูกคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน แม่นครับ
ว่างัวเขาใหญ่หนาเขาเงาเขาใหญ่คือให้ส่งลูกงาม
แม่นครับ งัวส่งนี่
ครับครับ
งัวส่งนี่ส่งลูกงามชีด
ที่เห็นเห็นมาแทบสิคู่โต
ครับชีดแบบนี้ส่งลูกงามครับพ่อ
ครับ
โอ้สุดยอดนะครับ
ฉีด
สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนต้องขอบคุณพอ ยุ่นเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนพาพีพาน้องมาเบิ่งง่วงงามๆในมือนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์
ครับผม ครับ ครับ
จูนไลเดอร์ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ